สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะ หวานก็มีซีรีส์เรื่องใหม่มาแนะนำนะคะ ซึ่งชื่อก็ยังคงเป็นภาษาจีนอยู่เนาะเรื่องนี้นะคะสำหรับชูโยเฟิงเต๋อตี้ฟางค่ะ ชูโยเฟิงเต๋อตี้ฟางนะคะ ก็สำหรับเรื่องนี้ก็จะเป็นการร่วมงานกันครั้งแรกนะคะของพระเอกชื่อดังก็คือหลี่เซียนนั่นเองคู่กับคุณหลิวอี้เฟยค่ะน่าดูมากๆเลยนะคะแล้วก็เรื่องนี้เป็นแนวของแรงบันดาลใจค่ะเป็นซีรีส์น้ำดีนะคะที่จะทำให้ทุกคนที่ดูเนี่ยมีความหวังในชีวิตแล้วก็มีแรงผลักดันมีกำลังใจที่ดีที่จะสู้ต่อไปนะคะเจ้าภาพก็คือ Mango ที วี ค่ะแล้วก็จะมีทั้งหมดสี่สิบตอนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะพล็อตเรื่องก็คือแน่นอนว่าพระเอกนะคะพระเอกจะชื่อว่าเซี่ยจื่อเย่าค่ะส่วนนางเอกก็จะชื่อว่าซีหงโตนะคะชื่อแปลกดีใช่ไหมคะ ก็สำหรับนางเอกนะคะก็คือ เอ่อเมื่อหลังจากที่เพื่อนสนิทของเธอเนี่ยได้เสียชีวิตลงนะคะดังนั้นเธอก็เลยรู้สึกว่าท้อแท้แล้วก็มีความรู้สึกในเรื่องของการทำงานก็คือมันตกต่ำลงเรื่อยๆนะคะดังนั้นค่ะเธอก็เลยไปที่สถานที่แห่งหนึ่งในหมู่บ้านอินเหมียวนะคะตาลีเพื่อพักผ่อนตามลำพังค่ะแต่ที่นั่นนะคะพอไปแล้วเนี่ยเธอก็ได้พบกับพระเอกของพวกเราค่ะเซี่ยจื่อเย่าตัวละครนะคะตัวละครคือเซี่ยจื่อเย่าที่นั่นโดยรับบทโดยหลี่เซียนนั่นเองซึ่งเป็นคนท้องถิ่นที่นั่นนะคะซึ่งเขาได้ลาออกจากงานที่มีตำแหน่งใหญ่โตในเมืองเนี่ยกลับไปอยู่ที่บ้านค่ะกลับมายังบ้านเกิดเพื่อเริ่มต้นธุรกิจนะคะแล้วก็ยังมีกลุ่มเพื่อนๆเขาก็ร่วมงานกันคือโคกันระหว่างในชนบทกับในเมืองใหญ่ด้วยนะคะทีนี้เซี่ยจื่อเย่าค่ะก็เริ่มเห็นความใจดีแล้วก็ความจริงจังของนางเอกขึ้นมานะคะเขาก็เลยชวนนางเอกว่าเออมาใช้ประสบการณ์ในอุตสาหกรรมโรงแรมไหมเนี่ยเอามาเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์ในในชนบทซีนะคะแล้วก็มาช่วยพนักงานในท้องถิ่นเนี่ยพัฒนาให้มีความก้าวหน้ามากขึ้นแล้วก็ให้พนักงานที่อยู่ในชนบทในในอุตสาหกรรมโรงแรมเนี่ยได้ตระหนักถึงการให้บริการที่แท้จริงแล้วก็การช่วยพัฒนาธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของหมู่บ้านอินเมียวซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นนะคะนางเอกนี่ก็ก็คือเอาละถูกกระตุ้นโดยอุดมคติที่เต็มเปี่ยมของพระเอกนะคะทีนี้ก็เลยมาสร้างบ้านเกิดเนี่ยแหละค่ะให้มีความเจริญแล้วก็ให้ชาวบ้านมีความแข็งแกร่งนะคะแล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดจากนั้นนะคะพระเอกกับนางเอกก็คือตกหลุมรักกันในกระบวนการเหล่านี้นะคะที่พวกเขาทำงานร่วมกัน ในที่สุดนะคะก็แต่งงานกันค่ะ เรื่องนี้จบดี happy มากนะคะ แต่ว่าขณะที่พวกเขาทำงานร่วมกันเนี่ย พวกเขาก็ได้หันไปทบทวนอดีตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็สามารถที่จะคลายปมที่อยู่ในจิตใจของเขาเหล่านั้นได้นะคะสำหรับนางเอกนะคะ ปมในใจก็คือการเสียชีวิตของเพื่อนสนิทของเธอนั่นเองค่ะ ทีนี้เรื่องด้วยจากความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ก็ทำให้มีช่วงเวลาดีๆของทั้งคู่ แล้วก็เวลาแล้วก็สิ่งแวดล้อมดีๆสวยๆ ก็จะช่วยเยียวยาจิตใจนะคะ โดยเฉพาะของนางเอกนั่นเองให้มีพลังใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งค่ะ เรื่องนี้นะคะก็ถ้าเพื่อนๆอยากหานิยายต้นฉบับอ่านนะคะ เป็นนิยายออนไลน์ภาษาอังกฤษสามารถค้นหาได้ด้วยสองชื่อนะคะ ก็คือชื่อแรก The Story of the Roses นะคะ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือชื่อที่สอง แต่ว่าเรื่องเดียวกันนี้แหละก็คือ To Where the Wind Goes นะคะ ท่านใดนะคะ ชอบแนวให้กำลังใจแบบนี้สร้างสรรค์สังคมแบบนี้ไปหาอ่านกันได้เลยค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานลาไปก่อนนะคะ แล้วก็มีท่านใดนะคะ รอผลงานของดาราที่เราชอบทั้งสองท่านอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นคุณหลี่เซียนหรือว่าจะเป็นคุณหลิวอี้เฟยนะคะ คอมเมนต์มาคุยกับแอดหวานได้ค่ะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ